เข้าสู่การตื่นรู้ แบบแผนและกฎเกณฑ์ต่างๆ ความแตกต่างระหว่างยุคพลังงานใหม่กับยุคพลังงานเก่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน Awakening Zone หรือโซนแห่งการตื่นรู้ ซึ่งเป็นจุดที่คลื่นมนุษย์และคลื่นวิญญาณของพวกคุณมาตัดกัน แบบแผนหรือสูตรหรือมาตรฐานหรือกฎเกณฑ์เก่าๆทั้งหลาย มันจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว ซึ่งแบบแผนหรือกฎเกณฑ์ต่างๆ ก็คือสิ่งที่พวกคุณพากันคิดค้นและพัฒนาขึ้นมา เพื่อเอามาใช้บริหารจัดการกับชีวิตมนุษย์ของพวกคุณ เพราะว่ามนุษย์โลกชอบที่จะอยู่ภายใต้มาตรฐานและกฎเกณฑ์เหล่านั้น และเจ้าระบบความเชื่อสำเร็จรูปห่อเล็กๆและสวยงามทั้งหลายก็เป็นเหมือนอาหารกล่องแช่แข็งสำเร็จรูปที่พวกคุณพากันไปซื้อมารับประทานจากร้านค้านั่นแหละ จริงอยู่แบบแผนหรือกฎเกณฑ์บางอย่างมันก็มีความเหมาะสมดีอยู่ เช่นกฎจราจรของพวกคุณเป็นต้น มันก็เป็นกฎสามัญและก็มีเหตุมีผลดีอยู่ แต่กฎเกณฑ์อื่นๆส่วนใหญ่แล้วมักจะทำให้ผู้คนไปติดแหงกอยู่กันมากจนเกินไป เช่น การที่พวกคุณจะแต่งกายยังไงนั้น มันก็ยังมีกฎเกณฑ์ควบคุมอยู่อีกนั่นแหละ และการที่พวกคุณจะกินยังไง จะทำงานยังไง จะหารายได้ได้ยังไง หรือจะศึกษาเล่าเรียนแบบไหน และแม้กระทั่งจะตายยังไง มันก็ยังมีกฎเกณฑ์ควบคุมอยู่อีกแหละ มนุษย์โลกมีนิสัยและคุ้นเคยอยู่กับการทำสิ่งต่างๆ เดิมๆ ซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะว่ามันทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีระบบระเบียบขึ้นมาได้บ้าง แต่พวกเขาก็ไม่สามารถรู้สึกถึงความมีระบบระเบียบที่ว่านั้นได้จริงๆหรอก เพราะว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามทำให้มันมีระบบระเบียบขึ้นมาอยู่จริงๆก็ตาม แต่ว่าพวกเขาก็รู้ดีว่ามันไม่ได้เป็นระบบระเบียบอะไรขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียว มันก็จะเหมือนกับการกวาดใบไม้ท่ามกลางลมพายุนั่นแหละ เพราะว่าถึงยังไงมันก็จะไม่เวิร์ก แต่ว่ากฎเกณฑ์เหล่านั้นก็ช่วยให้พวกเขารู้สึกสบายใจขึ้นมาได้บ้าง แบบแผนหรือกฎเกณฑ์ต่างๆได้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนการตื่นรู้ แต่เมื่อใดที่พวกคุณได้ มาถึงจุดตัด หรือก็คือจุด X ของ Awakening Zone แล้วกฎเกณฑ์เหล่านั้นมันก็ใช้ไม่ได้อีกต่อไป ซึ่งประเด็นนี้มันก็จะทำให้มนุษย์โลกรู้สึกว่าตัวเองกำลังล้มเหลวอยู่ และก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะพังพินาศอยู่ และก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังกลิ้งลงหุบเหวลึกอยู่ และก็มองไม่เห็นทางที่จะแก้ไขให้มันกลับคืนมาดีดังเดิมได้เลยด้วย ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วสิ่งที่มนุษย์มักจะทำกันเป็นอันดับถัดไปก็คือ การสร้างกฎและเกณฑ์ขึ้นมาใหม่นั่นเอง ดังนั้นจิตใจของมนุษย์จึงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะสร้างกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาแทนที่ให้ได้ พวกคุณจึงเพิ่มคำศัพท์ที่หรูหราลงไปให้กับมันอีก แล้วก็เรียกมันว่าเป็นพลังงานใหม่ แต่ว่านั่นมันไม่ใช่พลังงานใหม่จริงๆ หรือเปล่าล่ะ หรือว่ามันเป็นแค่กฎเกณฑ์เก่าๆ แต่ใช้ชื่อใหม่เท่านั้นเอง ใช่แล้ว เพราะว่าในยุคพลังงานใหม่จริงๆแล้ว มันจะไม่มีสูตรหรือกฎเกณฑ์หรือแบบแผนทางพลังงานใดๆอยู่เลย ไม่เหมือนยุคพลังงานเก่าที่จะพึ่งพาแต่สูตรหรือกฎเกณฑ์หรือแบบแผนเป็นหลัก เพื่อที่ว่าพวกคุณจะได้สามารถทำในสิ่งที่เคยให้ผลสำเร็จมาแล้วให้ได้อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ และก็จะได้ผลสำเร็จเหมือนเดิมด้วย และก็จะยังคงเป็นเช่นนี้ตลอดไป จนกว่าพวกคุณจะเข้าสู่สภาวะวิกฤตและความวุ่นวายโกลาหลนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วในยุคพลังงานเก่านั้น อะไรๆก็จะเป็นความสั่นสะเทือนไปทั้งหมดนั่นแหละ และก็สามารถพยากรณ์ผลลัพธ์ของมันได้ด้วย ดังนั้นพวกคุณจึงเล่นกับมันอยู่ต่อไป แต่ด้วยวิธีการใหม่ๆเท่านั้นเอง และมันก็ค่อนข้างที่จะคาดเดาได้ซะด้วย เพราะว่ามันก็คือพลังงานเก่านั่นเอง พลังงานใหม่ที่แท้จริงจะไม่สามารถถูกจับมาใส่ไว้ในกรอบของกฎและเกณฑ์ใดๆได้ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับความสั่นสะเทือน เพราะว่ามันไม่มีรูปแบบ เพราะว่ามันจะทำงานด้วยวิธีการหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำงานด้วยวิธีการนั้นอีกในครั้งถัดไปก็ได้ ดังนั้นพลังงานใหม่จึงดูเหมือนว่ามันไร้ระเบียบแบบแผนอย่างมาก แต่อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันสวยสดงดงามอย่างมาก ดังนั้นถ้าพวกคุณได้เจอกับพลังงานใหม่ของจริงแล้วล่ะก็ พวกคุณก็จะรู้ว่ามันสวยสดงดงามจริงๆ พวกคุณไม่จำเป็นจะต้องมีกฎเกณฑ์แต่อย่างใดเลย และพวกคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องทำตามขั้นตอนหรือกระบวนการใดๆเลยอีกด้วย แต่ถ้ามันจะมีกระบวนการใดๆมาเกี่ยวข้องกับการทำงานของพลังงานใหม่ที่กำลังทำงานอยู่กับพลังงานเก่า หรือที่กำลังทำงานอยู่กับพลังงานใหม่อีกชุดหนึ่งแล้วก็ กระบวนการเหล่านี้ก็จะแทรกซึมอยู่ในตัวพลังงานใหม่นั้นเลย เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างหรือไปผลิตหรือไปวิเคราะห์กระบวนการใดๆขึ้นมาใหม่เลย เพราะว่ากระบวนการเหล่านั้นมันอยู่ในตัวพลังงานใหม่ชุดนั้นแล้ว เพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง ดังนั้นจิตใจของพวกคุณจึงกำลังสับสนหรืองุนงงกับมันอยู่ เพราะว่ามันจะดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะพังทลายลงมาอย่างนั้นแหละ แต่ว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่ มันเพียงแต่กำลังปรับเปลี่ยนโครงสร้างของตัวมันเองอยู่ ก่อนที่มันจะสร้างขึ้นมาใหม่เท่านั้นเอง ตอนกาบริเอลซินโดรมเข้าสู่การตื่นรู้ ทุกภาคส่วนของความเป็นพวกคุณ ซึ่งรวมถึงภาคที่เป็นมนุษย์ และภาคที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดกำลังจะมาผสานรวมเข้าด้วยกันแล้ว นอกจากนี้พวกคุณยังจะมีอาการที่ฉันเรียกว่ากาบริเอลซินโดรมอีกด้วยนะ ซึ่งก็คืออาการที่เมื่อพวกคุณได้เข้ามาอยู่ในโซนแห่งการตื่นรู้แล้ว พวกคุณก็จะได้ยินเสียงร้องเรียก ซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็คือเสียงร้องเรียกจากจิตวิญญาณของพวกคุณเองนั่นเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้พวกคุณเคยขานรับเสียงเป่าแตรเรียกรวมพลเพื่อขออาสาสมัครมาเกิดบนโลกในยุคแห่งการตื่นรู้ที่น่าทึ่งนี้ของมหาเทพกาบริเอลมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ฉันคิดว่ามันอาจจะถูกเขียนขึ้นมาโดยเทพฝ่ายโฆษณาทั้งหลายก็ได้ ที่อาจจะโฆษณาเกินจริงไปสักหน่อย โดยใช้คำพูดที่ว่า See the world แล้วคราวนี้เมื่อพวกคุณได้ก้าวเข้ามาสู่โซนแห่งการตื่นรู้นี้แล้ว เสียงแตรของมหาเทพกาบริเอลที่อยู่ข้างในตัวของพวกคุณเอง ก็กำลังดังอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันกำลังเรียกรวมพลทุกๆส่วนของความเป็นตัวตนของพวกคุณให้มารวมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดด้านสว่างของพวกคุณเอง และไม่ว่าจะเป็นภพชาติไหนๆของพวกคุณเองก็ตาม ทั้งอดีตชาติและอนาคตชาติที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมด และรวมถึงศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ในอดีตของพวกคุณที่ไม่ได้ถูกเลือกทั้งหมดด้วย สรุปแล้วก็คือทุกๆส่วนของความเป็นพวกคุณ ซึ่งก็รวมถึงทั้งภาคที่เป็นมนุษย์โลก และภาคที่เป็นถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลย บัดนี้พวกมันกำลังจะมาผสานรวมเข้าด้วยกันแล้ว ซึ่งการกลับมาผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันของส่วนต่างๆของความเป็นพวกคุณนี้เอง ที่กำลังก่อให้เกิดสิ่งที่ดูเหมือนกับว่าเป็นความโกลาหลอยู่ เพราะว่าปุ๊บปั๊บทุกๆส่วนของความเป็นพวกคุณก็จะได้กลับบ้านพร้อมๆกันหมดด้วย ดังนั้นตัวตนส่วนนี้ของพวกคุณจึงไม่ค่อยแน่ใจนักว่ามันอยากจะให้ส่วนอื่นๆทั้งหมดกลับบ้านด้วยหรือไม่ เพราะว่าพวกคุณจะประมาณว่า ชอบที่จะมีบ้านของตัวเองเท่านั้น หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งก็คือพวกคุณไม่เคยรู้เลยว่าบ้านหลังนั้นก็มีคนอื่นๆอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วคราวนี้ทุกๆคนก็กำลังจะกลับมาบ้านพร้อมๆกันหมด ซึ่งพวกเขาก็ใช่แค่จะมาเยี่ยมเท่านั้น แต่พวกเขาจะมาอยู่ด้วยเลยด้วยซ้ำ แต่นั่นเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าพวกเขาจะมาผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะว่าพวกคุณกำลังจะนำพาเอาทุกๆส่วนของตัวเองเข้ามาสู่ชีวิตของตัวเองอยู่ และในขณะที่ปรากฏการณ์ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดมันกำลังดำเนินไปเรื่อยๆอยู่นี้ พวกคุณก็จะมีอาการดำดิ่งเข้าไปข้างในของตัวเองอย่างลึกล้ำ แล้วพวกคุณก็จะตำหนิตัวเองอย่างร้ายกาจ และก็จะรู้สึกคลางแคลงใจในตัวเองเป็นอย่างมากด้วย ทั้งยังชอบที่จะวิเคราะห์ วิจารณ์ทั้งตัวเองและผู้อื่นอย่างรุนแรงด้วย เพราะว่าเมื่ออยู่ในโซนแห่งการตื่นรู้นี้แล้ว พวกคุณจะได้ดำดิ่งลงมาสำรวจตรวจดูภายในของตัวเอง ซึ่งมันก็คือการดำดิ่งลงมาเพื่อค้นหาตัวเอง และเพื่อเปิดความตระหนักรู้ของตัวเองให้กว้างขึ้นนั่นเอง แต่มันก็จะทำให้พวกคุณรู้สึกสับสนและคลางแคลงใจในตัวเองอย่างมากตามมาด้วย และมันก็นำมาซึ่งความรู้สึกชอบจับผิดอย่างรุนแรงตามมาด้วย และมันก็จะกลายไปเป็นความหมกมุ่น ชนิดที่ว่ามันจะกลายไปเป็นความคิดแรกของพวกคุณ หลังจากตื่นนอนขึ้นมา แล้วมันก็จะกลายไปเป็นความคิดสุดท้ายของพวกคุณ ก่อนที่จะหลับไปเลยทีเดียว และแม้กระทั่งในเวลาฝัน พวกคุณก็ยังจะพกพาเอาเจ้านิสัยช่างจับผิดนี้ติดเอาไปฝันอีกด้วย แล้วหลังจากนั้นพวกคุณก็จะมาถึงจุดที่สามารถปล่อยวางได้ ซึ่งในประเด็นนี้ได้สรุปไว้สั้นๆ แต่ได้ใจความที่สมบูรณ์ดีมากว่า โทเบียสกล่าวว่าช่างมันเถอะ เพราะว่าเมื่อพวกคุณได้มาถึงจุดที่เหนื่อยล้า จากการเฝ้าแต่จับผิด และจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ไม่ดีของตัวเอง ที่ได้เคยทำไว้ในอดีต ทั้งในภพชาตินี้และในอดีตชาติแล้ว พวกคุณก็จะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว พอแล้ว พอกันทีไปเอง หมายเหตุ ในความเป็นจริงแล้วทุกๆภพชาติของเราดำรงอยู่พร้อมๆกันหมดในสายตาของจิตวิญญาณ เพราะว่าพวกเขาอยู่เหนือช่องว่างและกาลเวลา ดังนั้นแต่ละภพชาติของเราจึงเปรียบเสมือนซี่ของล้อจักรยานที่ยื่นออกมาจากดุมล้อที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นจิตวิญญาณของเรา และทุกๆครั้งที่เราได้ทำการตัดสินใจครั้งสำคัญลงไปในชีวิตของเรา มันก็จะเกิดศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น แยกออกไปอย่างน้อยสองทางเสมอ ซึ่งทางที่เราเลือกก็คือเส้นทางที่เราได้รับประสบการณ์กับมันแล้ว ส่วนทางที่เราไม่ได้เลือกนั้น ก็จะดำเนินชีวิตของมันเองต่อไป ในแบบของมันในโลกคู่ขนานอีกโลกหนึ่ง ดังนั้นตัวตนของเราแค่เฉพาะที่อยู่ในภพชาติเดียวนี้ ก็อยู่ในโลกคู่ขนานอื่นๆอีกมากมายก่ายกองจนนับไม่ถ้วนแล้ว จะประสาอะไรกับตัวตนอื่นๆในโลกคู่ขนานอื่นๆของภพชาติอื่นๆอีก และนี่ยังไม่ได้นับรวมตัวตนที่อยู่ในภาคของพลังงานเลยนะครับ และที่ท่านใช้คำว่าอนาคตที่อาจจะเป็นไปได้ นั้นก็เพราะว่าอนาคตไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดไว้แน่นอนตายตัวแล้ว เพราะว่ามันจะดำรงอยู่ในรูปแบบของศักยภาพแห่งความเป็นไปได้เท่านั้นเอง ดังนั้นมันจึงยังไม่แน่นอน และก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เสมอด้วย และมันก็ยังมีอยู่มากมายก่ายกองจนนับไม่ถ้วนอีกด้วย แต่ที่เราตัวตนนี้แหละเวอร์ชั่นนี้จะได้พบเจอมันจริงๆนั้น ก็มีอยู่เพียงศักยภาพเดียวหรือเส้นทางเดียวเท่านั้น แต่จะเป็นอนาคตเส้นทางไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกในแต่ละปัจจุบันขณะของเราเองครับ อีกนิดนึงครับ และปัจจุบันแต่ละเส้นทางมันก็จะมีอดีตและอนาคตเป็นของตัวมันเองด้วยนะ และจะแปลกใจไหมถ้ารูปธรรมชีวิตจากต่างมิติทั้งหลาย จะพูดตรงกันว่าทุกวันนี้เราก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีต อนาคตอยู่เกือบจะตลอดเวลาอยู่แล้วด้วย ดังนั้นเราคนที่กำลังนั่งอ่านข้อความนี้อยู่ คนที่กำลังฟังข้อความนี้อยู่ ก็อาจจะไม่ใช่เราเมื่อ 5 นาทีที่แล้วก็ได้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับที่
ที่ท่านงง
เพราะนั่นแปลว่าท่านยังปกติดีอยู่ครับ จากผู้แปลนะคะ เรื่องการเข้าสู่การตื่นรู้ ตอนความแตกต่างระหว่างการใช้สมองกับหัวใจในการทำความเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆ จงเชื่อมั่นและอย่าใช้สมองคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ให้ใช้หัวใจทำความเข้าใจให้ได้ว่า จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนี้พวกคุณก็ได้มาอยู่ในโซนแห่งการตื่นรู้แล้ว และคำถามก็คือ พวกคุณจะสามารถทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ เพราะว่าพวกคุณก็รู้แล้วว่าทุกๆส่วนของความเป็นตัวตนของพวกคุณกำลังจะผสานรวมเข้าด้วยกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นมนุษย์โลก และส่วนที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเอง และส่วนที่เป็นพลังงานแห่งเพศหญิง และส่วนที่เป็นพลังงานแห่งเพศชาย และรวมถึงส่วนที่อยู่ในมิติที่3แห่งความเป็นทวิภาวะนี้ทั้งหมดทุกๆส่วนของพวกคุณด้วย หมายถึงทุกภพชาติทุกโลกคู่ขนาน ทั้งด้านมืดและด้านสว่างจากผู้แปลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในตอนนี้ก็คือความไว้วางใจ ซึ่งหมายถึงการไว้วางใจหรือการเชื่อมั่นอย่างหมดจิตหมดใจในตัวเอง ไม่ใช่การไว้วางใจหรือเชื่อมั่นอย่างมืดบอด แต่เป็นการไว้วางใจหรือเชื่อมั่นที่ออกมาจากข้างในจริงๆ เพราะว่าพวกคุณจะต้องมีความเชื่อมั่นและมีความไว้วางใจในตัวเอง ในสิ่งที่กำลังผ่านเข้าไปในกระบวนการที่เป็นธรรมชาติ และเหมาะสมอยู่นี้อย่างเต็มที่ พวกคุณจะต้องเชื่อมั่นและไว้วางใจว่า พวกคุณก็คือพระเจ้าคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน และจงยินยอมให้ภาคที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณ หรือจิตมนุษย์นี้ของพวกคุณรู้สึกถึงมันได้จริงๆ ให้ได้ด้วยว่าพวกคุณคือพระเจ้า มันจะเป็นอย่างไรเมื่อพวกคุณพยายามที่จะเปิดใจและเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวเอง พวกคุณรู้สึกว่ามันดีและใช่สำหรับพวกคุณไหม และพวกคุณรู้สึกดีมากใช่ไหมที่ได้เปิดใจยอมรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวเอง หรือว่าพวกคุณรู้สึกตีบตันและอึดอัด หรือไม่ก็ พวกคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในเหวลึก ซึ่งถ้ามันเป็นความรู้สึกอย่างหลังแล้วก็ให้หายใจเข้าลึกๆ เพราะไม่มีอะไรที่จะต้องรีบหรอกนะ นั่นหมายความว่าพวกคุณยังไม่สามารถจะเชื่อมั่นและไว้วางใจได้จริงๆ จากผู้แปลนะคะ เพราะความเชื่อมั่นและความไว้วางใจที่ว่านี้ จะต้องเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากข้างในของพวกคุณจริงๆ มันหมายถึงการเชื่อมั่นและไว้วางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเองอย่างหมดจิตหมดใจ และเจ้าความรู้สึกนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาได้ และก็ไม่สามารถที่จะบงการให้มันเกิดขึ้นมาได้ด้วย ทั้งมันก็ไม่ใช่ระบบความเชื่ออย่างหนึ่ง เหมือนกับระบบความเชื่ออื่นๆ ที่พวกคุณเคยรู้จักมาในอดีตอีกด้วย หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความเชื่อมั่นและไว้วางใจที่ว่านี้ มันไม่ใช่แค่ระบบความเชื่อที่เกิดจากการคิดเอาเองของสมองพวกคุณ เหมือนกับระบบความเชื่ออื่นๆที่พวกคุณทุ่มเทด้วยชีวิต ไปกับความเชื่อและศรัทธากันอยู่นี้ เพราะมันจะต้องเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างแท้จริง จงมีความเชื่อมั่นและไว้วางใจในตัวเอง ว่ากระบวนการทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของเบื้องบน แต่ก็อย่าไปเชื่อมั่นหรือไว้วางใจในองค์โน้นและองค์นี้มากนักนะ ชี้มือขึ้นด้านบน และก็อย่าไปเชื่อมั่นในผู้นำทางจิตวิญญาณและกูรูทั้งหลายด้วย แต่ให้เชื่อมั่นและไว้วางใจในตัวของพวกคุณเองเพียงคนเดียวเท่านั้น และก็อย่าไปเชื่อมั่นและไว้วางใจในเจ้าคริสตัลและกำไลหินสวยๆพวกนั้น รวมถึงค่าบริกรรม มนตรา หรือสิ่งอื่นใดด้วย ก็อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปไว้วางใจ เพราะความเชื่อมั่นและไว้วางใจที่ว่านี้ มันจะต้องออกมาจากข้างในจริงๆเท่านั้น แต่อย่าบอกฉันนะว่า โอเค ท่านอาดามัส ฉันจะเชื่อมั่นและไว้วางใจในตัวเองตามที่ท่านบอก แล้วจากนั้นพอพวกคุณกลับไปถึงบ้าน พวกคุณก็วกกลับเข้าสู่โหมดเดิม คือโหมดไม่เชื่อมั่นในตนเอง ประเด็นที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งมากก็คือ ประเด็นความเมตตากรุณา ซึ่งก็หมายถึงความเมตตากรุณาต่อตัวพวกคุณเองนั่นเอง เพราะว่าความเมตตากรุณาต่อตัวเองที่ว่านี้ก็คือ พวกคุณจะต้องสามารถยอมรับในทุกๆส่วนของความเป็นตัวเองให้ได้ เพราะว่าทุกๆด้าน ทุกๆชิ้น และทุกๆส่วนของพวกคุณกำลังจะกลับบ้านพร้อมกันแล้ว และพวกมันทั้งหมดนี้ก็กำลังต้องการความเมตตากรุณาจากพวกคุณด้วย ซึ่งนั่นแหละจะเป็นการต้อนรับพวกมันกลับบ้านล่ะ และก็จะเหมือนกับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจนั่นเอง ที่มันจะต้องออกมาจากใจจริงๆเท่านั้นด้วย หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกคุณจะแค่พูดขึ้นมาลอยๆว่า ฉันจะมีความเมตตากรุณา แล้วพอกลับไปถึงบ้าน พวกคุณก็เริ่มลงมือทำร้ายตัวเองเหมือนเดิม ทำร้ายตัวเองด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งทางกาย วาจา ใจ เช่น นำของที่มีพิษมีภัยเข้าไปในร่างกายของตัวเองโดยเจตนา หรือนึกตำหนิส่วนต่างๆของร่างกายตัวเองที่ไม่สวยไม่งาม หรือที่กำลังป่วย หรือเสียสมดุลอยู่ เป็นต้นจากผู้แปลนะคะ หรือไม่พวกคุณอาจจะผลัดผ่อนกับตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยมาเมตตาตัวเองทีหลังก็แล้วกัน แบบนั้นก็ใช้ไม่ได้อีกเช่นกัน เพราะว่าความเมตตากรุณานั้น มันก็จะต้องออกมาจากข้างในจริงๆเท่านั้น แต่ว่าเจ้าความเมตตากรุณานี้ก็สามารถที่จะสร้างให้เกิดความท้าทายขึ้นแก่พวกคุณได้ด้วย เพราะว่าเมื่อพวกคุณมีความเมตตากรุณา หรือมีความเห็นอกเห็นใจตัวเองแล้ว ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุที่ทำให้พวกคุณไม่มีความเมตตานั้น จะถูกเขย่าให้ลอยขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิวของความตระหนักรู้ของพวกคุณทั้งหลายทั้งหมดเลย และทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณไม่ได้จัดการกับมันด้วยความเมตตากรุณา ก็จะโผล่ขึ้นมาให้พวกคุณได้เห็นทั้งหมดเลยด้วย เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆความเจ็บปวด ทุกๆเรื่องราวที่แตกร้าวและมืดดำของพวกคุณ ก็จะโผล่ขึ้นมาให้พวกคุณได้เห็นทั้งหมด เพราะว่าพวกมันต้องการความเมตตากรุณาและความเห็นอกเห็นใจจากพวกคุณในท้ายที่สุด ความเมตตากรุณาคือความสามารถในการมองเข้าไปในสถานการณ์ที่เลวร้ายมากที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณ แล้วมองมันด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แต่ฉันไม่ได้กำลังพูดถึงให้มองหาเทพ เก๋ๆที่อยู่ในนั้นหรอกนะ เพราะว่าฉันกำลังพูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงอยู่ ฉันกำลังพูดถึงความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เกี่ยวกับสถานการณ์นั้นๆอยู่ต่างหาก อย่าใช้สมองคิดเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นๆ แต่ให้ใช้หัวใจทำความเข้าใจให้ได้จริงๆ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์นั้นกันแน่ เพราะก่อนหน้านี้พวกคุณเอาแต่มองดูมันด้วยมุมมองเดียว และด้วยวิสัยทัศน์เดียวมาโดยตลอด แต่ตอนนี้ถ้าพวกคุณต้องการที่จะมีความเมตตากรุณา และมีอารมณ์ร่วม และมีความรู้สึกจริงๆแล้วก็ พวกคุณก็จะต้องมองดูมันจากทุกๆแง่ทุกมุมของมัน ในฐานะของผู้สังเกตการณ์แล้วล่ะนะ พวกคุณได้พากันห้อยไม้กางเขนไปไหนมาไหนด้วยมานานแล้ว แต่ว่าสัญลักษณ์ไม้กางเขนนั้น ก็ไม่ได้หมายถึงการจมอยู่ในความทุกข์สักหน่อย เพราะอันที่จริงแล้ว ไม้กางเขนหมายถึง การมาบรรจบกันของมนุษย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ณ ที่นี้และเดี๋ยวนี้บนโลกใบนี้ ดังนั้นขอให้พวกคุณเองดูไม้กางเขนสมัย ด้วยมุมมองใหม่อันนี้แทนด้วย จาก ท่าน เซนต์เจอร์เมน พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ ขอขอบคุณท่านคุรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟัง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ